เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ
ทำไม ถึงตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจไอยรานะครับ ถ้าหากเราพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ขอหัวใจรัวๆนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เอ่อ Triple Gold Star นะครับ คุณบุญชูทองศรีนะครับ สวัสดีครับพี่บุญชูสวัสดีครับ เอ่อพี่บุญชูอยู่อยู่หรือเปล่าครับ ได้ยินเสียงหรือปิดไมค์อยู่หรือเปล่า รู้สึกเสียงจะขัดข้องไปนะครับ ทาง
โอเคได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินได้ยินแล้วโอเค ได้ยินชัดเจนเลยครับ
โอเคครับ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณครับอ่า เอ็ม ซี แล้วก็กล่าวคำสวัสดีนะครับกับสโมสรคลับสิบล้านนะครับ แล้วก็ผู้นำนักธุรกิจอัยรานะครับ อ่าแล้วก็เศรษฐีอัยราทุกทุกท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมบุญชูทองศรีครับอดีตก็เป็นช่างตัดผมนะครับ อ่ามายี่สิบปีแล้ว แล้วก็เป็นอาชีพที่ดีที่ผมรัก ทำให้ผมมีรายได้จากเมื่อก่อนนี้ผมต้องเช่านะเปิดร้าน แล้วก็จนสามารถซื้อห้องเป็นร้านของตนเองได้ แล้วก็สามารถที่จะมีรถคันแรกครับมือสองเป็นของตนเองด้วยเงินสดนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจมากและภาคภูมิใจนะครับ อ่า มากๆเลย แต่สิ่งที่ผมขาดหายไปครับ
ครับ
ก็คือว่าผมขาดอิสรภาพ และก็เวลา ทางด้านเวลา ผมเองเนี่ยตื่นเช้ามาเปิดร้านก็แปดโมงเช้านะครับปิดก็สามทุ่ม ในบางวันเนี่ยลูกค้าเยอะมาก ก็ต้องปิดประมาณเกือบเที่ยงคืนนะก็บ่อยครั้งมากๆเลย ผมเองก็รู้สึกกับธุรกิจเครือข่ายว่า เป็นธุรกิจที่ดีนะครับก็มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านบาทต่อเดือน ซึ่งคนที่มาทำธุรกิจเครือข่ายก็มีหลากหลายอาชีพด้วยกันทั้งแม่ค้าทั้งลูกจ้างแล้วก็ อาชีพราชการ ผมก็เชื่อว่าทำได้จริง ผมก็เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนหน้านี้แต่ว่าต้องปิดตัวเองลงครับพี่เหวียน
อ๋อครับผม
อ่าโดยว่าเรายังขาดประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ปิดตัวเอง
อืม
นานถึงสี่ปีครับ
โอ้สี่ปีก็ถือว่านานนะครับ <laughs>
แล้วก็ไม่ได้ว่าเกลียดเครือข่ายนะครับพี่เหวียน
ครับ
อ่าก็มีมาวันหนึ่งครับผมก็ได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายของบริษัทอายาลาแพลเน็ตนะครับ จากคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะแล้วก็มาเข้ามาตัดผม ที่ร้าน ก็เลยชวนผมไปฟังนะครับ งานวิจัยของดร.บัชญานะครับงานวิจัยของมอเชียงใหม่ เขาจะคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องงาดำนะครับเกี่ยวกับช่วย
ครับ
มะเร็งครับ ผมก็ได้ฟังเอ๊ะถ้าสามารถที่จะช่วยเกี่ยวกับคนที่เป็นมะเร็งได้จริงตามที่เขาพูดอ่ะผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
อือฮึ
อ่าตามเล่าเนี่ยถ้ามันดีจริงๆว่าผมว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเราก็ขายได้ผมคิดแค่นั้นเองพี่เหวียน
ครับ
อ่าแล้วก็เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนที่มีปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะมะเร็งคนเป็นเยอะมากเลยคนไทย
ครับ
ผมเปิดใจแล้วก็ตัดสินใจไปฟังนะครับที่ตึกช้างเมื่อก่อนโน้นนะครับ
อืม
มีคนไปฟังมากเลยครับ จนล้นห้องครับ
โอ้
เข้าดูคอนเสิร์ตเลยครับโหเยอะมากๆ
โอ้ เหมือนคอนเสิร์ต เหมือนคอนเสิร์ตเลย <chuckles>
อ่ะ ก็ ต้องแบ่งเป็นหลายห้องเปิดให้ก็คือฉายวิดีโอให้เขาดูนะครับ
อือฮึ
พอบรรยายจบครับในเย็นวันนั้นเนี่ย ผม ตัดสินใจปิด Exclusive เลยครับ
โอ้โฮ ครับผม สุดยอดเลย
กับนั่นเป็นจุดเปลี่ยนตอนแรกเลยผมประทับใจในผลงานวิจัยของอาจารย์ครับ
อือฮึ
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้นะครับก็ตามคอร์สอบรมก็ทางที่บริษัทจัดไว้ให้ แล้วก็
ครับ
ทีม ยี่สิบสี่ Extra นะครับอย่างต่อเนื่องครับพี่เหวียน
ครับ
ผมก็ได้เห็นบุคคลนะครับที่ประสบความสำเร็จมากมายมาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วก็มีรายได้ หลักหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นห้าแสนนะครับ เป็นล้านก็มีครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ได้ท่องเที่ยวไปทั่วโลกนะผมก็คิดว่าถ้าเขาทำได้ผมก็คงทำได้เช่นกันครับ
อืม โอ้
จึงตัดสินใจครับพี่เหวียน
ครับ
ลงมือทำอย่างจริงจังนะครับแค่เพียงสามเดือนครับ ผมก็ สามารถขึ้นเป็น Triple Gold Star ได้ครับ
โอ้ สุดยอดเลย สาม เดือนนะครับ
ครับสามเดือนนะฮะ แล้วก็ยังติดทริปท่องเที่ยวไต้หวันอีกสองที่นั่งครับพี่เหวียน
โอ้ ได้ไปกับคนที่รักเลยแน่นอนนะใช่ไหม?
คนที่เรารักครับ
อืม
ก็ทำผม ประทับใจมากๆเลยครับ แล้วก็สิ่งที่ผมได้มาคือทำให้ผมมีอิสรภาพทางด้านเวลามากขึ้นครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นครั้งแรก
ครับ
แล้วก็ได้ไปเรารักด้วย
โอ้โฮ ครับ
ครับก็ผมก็อยากจะฝากนักธุรกิจ ไอยราทุกท่านนะครับถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในไอยราเนี่ย แค่เพียงพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ครับ ในสิ่งที่เราไม่รู้ ทุกๆคอร์สที่ทางบริษัทจัดให้และกับทีมนะครับ แค่เพียงทำตามระบบลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับผมเชื่อว่าสำเร็จทุกคนครับพี่เหวียน
ครับ
ครับ ก็เป้าหมายปลายปีนี้ครับ ผมต้องการที่จะมีรายได้เดือนละแสนบาทนะครับ ภายในสามสิบเอ็ดธันวาคม
อืม
ปีหกสามนี้แน่นอนครับ พี่เหวียน
โอเค
ครับ สวัสดีครับ
โอเคเลยดีมากขอบคุณมากเลยชัดเจนมากเลยนะครับ ทางคุณบุญชูเข้ามาบอกว่า เป็นช่างตัดผมมา ยี่สิบ กว่าปี แต่ไม่ค่อยมีอิสระทางด้านเวลานะครับ
ครับ
ก็ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ลูกค้าเต็มตลอดต้องดูแลลูกค้า แต่วันหนึ่งเมื่อเข้าสู่ธุรกิจไอยรานะครับ แค่สามเดือนนะครับ เมื่อตัดสินใจก็สามารถประสบความสำเร็จเป็น Triple Star แล้วก็ที่สำคัญได้การท่องเที่ยวด้วย และไปกับคนที่เรารัก ผมมั่นใจว่าถ้าไปท่องเที่ยวคนที่เรารักต้องมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับ นั่นคือและที่สำคัญกว่านั้นคือสามารถมีอิสระทางด้านเวลาได้จากการทำธุรกิจไอยรานะครับ สิ้นปีอยากได้เดือนละแสน ผมมั่นใจนะครับ ทางคุณชูได้ดังที่ต้องการอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Triple Star Gold Star นะครับ ที่มาแบ่งปันในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทางคุณบุญชูมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ